ไปเบิ่ง iPad เบิ่งชุดแม่ข้อย ชุดแม่ข้อยก่น อั่น หลุมอ้อยเจ้าค่ะ ผู้ใดคิดอยากมาอยู่นำยายไลนี่ อั่น เฮ็ดใจแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ บ่ดู๋มาอยู่นำบ่ได้เด้อจ้าเด้อ ความสุขไผมันเนาะ มักบ่คือกัน
เวียกงานดูว่าเนาะก็มันก็มีความสุขเนาะ
ฮะ
มีความสุขเลยนำเวียกเราก็บ่ได้เฮ็ดถึงว่าเมื่อยเจ้าของเนาะเนี่ยตื่นขึ้นสิมัน2 โมงแล้วมัน
9 โมงแล้ว
9 โมงกว่ามันก็เฮ็ดหน่อยๆนี่มันก็เซาเมื่อยมานอนขาลั่นละลายทั้งบ้านเฮ็ดไปซั่นล่ะอย่าลูกเขยว่าขี้คร้านลูกเขยมาคนดูเฮ็ดจั่งซี้ตัวได้นำเขามันได้มาง่ายๆเนาะเงินทองมันก็หายากคือกันเพิ่นว่าลูกเขยฝรั่งก็ได้สิมาหว่านให้เจ้าอยู่ตัวแม่จั่งซี้ล่ะเพิ่นเห็นความดีความงามเราก็ได้เรื่อยๆเรื่อยๆล่ะน้ำซึมบ่อทรายนะจ๊ะได้เงินฝรั่งน่ะนะนั่งซื่อๆเขาบ่ได้ให้ดอกนะคะต้องเฮ็ดให้เขาเห็นเขาก็ได้ผลได้มาเขาก็ลงทุนให้จ้ะเงินฝากยายไลบ่เอาหลายดอกเอา8 หลักเฮ็ดคนเดินดินจั่งซี้ล่ะอย่าไปหาเฮ็ดหลายเดินดินกินข้าวไปสิล่ะงอกๆแงกๆไปนำไร่นำนาล่ะมักจั่งซี้ถ้าพ่อได้แม่นพาเฮ็ดพ่อกับแม่บ่ก็ฐานะดีเด้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ไปร้อยเอ็ดเขาเจ้าเฮ็ดว่าซั้นเฮ็ดเวียกบ้านเราเฮ็ดแนวโอ๊ยเฮ็ดแท้ว่าดูคักว่าดูปานนี้ก็บ่มีบ่รวยอยู่รวยเท่านี้พอดันบ่พอใจอยู่ซ้ำนี่รวยซ้ำเอาล่ะก็นี้ ลาตายไปไปนำอยู่บ่ไปนำหลานบ่ตายง่ายแหละ
บ่ทันได้ตายนี่ล่ะติ
มันได้ตายมันสิเบิดก่อน หาเช้ากินค่ำมันก็ เอาถ้าเกิดจักมื้อนึงล่ะ ของมันมีบ้านมีเฮือนอยู่จักมื้อนึงล่ะถ้าเกิดเจ็บเป็นเอ็นอ้วนไผสิเบิ่ง อันนี้ห้อย ซื้อไปหลายแล้วเนาะ ขายกันนะลูกหลามองนี่แม่สิขายแม่สิใส่ว่าซั่น ขายแต่บัด เดี๋ยวนี้เห็นบ่จะขายรายละ 200,000 ผู้ซื้อเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ ยามมีก็ซื้อไว้ ยามบ่มีเฮาก็ขายจ้ะ นี่แหละแต่พ่อแต่แม่เพิ่นบ่มีลูกมีไผแม่น่ะ แม่แม่ไลแม่เฒ่าฝรั่งน่ะเด้ 85 86แล้วพ่อเพิ่นยังเฮ็ดเวียกเซ้ย ไปเฝ้าอันอินทผลัมให้ลูกชายเสยตุ๋ยละเอ็ด เฮ็ดน้ำว่างเขาก็ไปวัดไปวาเฮ็ดโรงทานไปนั่นล่ะ หาได้ก็พาลูกเฮ็ดไป กูคิดตัวเจ้าของมันสำบายตัว มันมีผู้มาคุมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ยสำบายคักซุมื้อ อิสระ ละลาวจังได๋ น้อยปลูกนี่แล้วก็ไปหาเล่นนำบ้านแล้วบัดนี้ หากินตำบักหุ่งเฮียนนั่นเฮียนนี่แล้วบัดนี้ ปลูกเช้าหนึ่งก็ 30 40 หลุม น้อยก็ไปหาเล่นตัวบัด อันนี้ประกอบความชีวิตนั่นโอ้ยอึดอัด เขามีกะ หาแล้ว มีบาทหนึ่ง 2 บาทก็ได้ฝากได้ซุมื้อ